Lói lắm luôn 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 คิดคิดอะไรอ่าซีฟซีฟเนาะเนอท่านไหนวันคนไปเนี่ยวนหลายเงี้ยเก่งนะสลัดแม่ทองดีโอพี่น้องเนาะอ่าน้องดีโอคุณโอ้อันนี้บลอกล่ะที่ว่าไหลไหมใช่ไหมอ่านี่เดี๋ยวพี่น้องเนาะ หลายน่องแม,ม่นตอนแต่ก้อนนี่อันนั้นไห้บอบสอพากระจาดนี้อันนั้นไปแล้วเพิ่นมาซอยตอยังไม่ให้จนอันนั้นดีพี่น้องเนาะคุณไ<อ>ด้คุดนี่น้องเดียวอ สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสีพอ่อพี่น้องวัตสุขสุขคนเนาะพอ่อพี่น้องมื่อวานนี้ผมมาพกมกบพก,กับส่องยูทูปพ่อน้องแพรพี่น้องเนาะกา็เมื่อนี้ก็ได้ผ่านมาทางนี้ก็เข้ามาอัปเดตทางเฮือนของปมะตูก,กองอีกพี่น้องหนึ่เนาะอ่าที่ว่าพากันอยู่มีแต่อ่าผู้หญิงอะไรพี่น้องเนาะเป็นอยู่สี่คนห้าคนนี่แหละพี่น้องเนาะกลุ่หลานกับลูกพี่น้องเนาะก็ ันก็บมมีหัวหนครอบครัวที่ว่านำพาอะไรเป็น้องเนาะอยู่กันเองมาซานซะพี่น้องเนาะพ่อแฟนก็ได้เคยมาตอนนั้นนี่เคยมาอยู่สองเทือกวสสาซานซะพี่น้องเนาะที่ว่ามาเข้ามาถ่ายคลิปอ่าทางด้านเดินไปตู้กองนี่ก็ได้พี่น้องเนาะอ่าตอนแรกเปิดคลิปในตอนที่สองก็ได้มามีงานมอบเล็กๆน้อยอย่างไรเป็น้องเป็นเขาสารอาหารแห่งพี่น้องเนาะอ่ามามอบใหมาทางด้านตู้พี่น้องตอนนั้นก็ได้เนาะเอฟซีที่ว่าติดตามมาบัด ตลอดกันนะ่าจะหู้ดีพี่น้องเนาะจี่คุณเคยแล้วก็นหู้พี่น้องเนาะแต่ว่าบังเอิญเมื่อนี้เราก็ได้ผ่านมาทางนี่พอดีพี่น้องเนาะก็เลยเดะเข้ามาอัปเดตกะเห็นกะมีแนวแปลกหูแปลกตาเข้ามาอยู่หลายอย่างพอสมควรพี่น้องเนาะกะเบิ่งนี่คือสิเป็นของหน้ามองในละละพี่น้องเนาะเห็นโอเห็นอย่างมากพี่น้องเลยบูฮัวเป็นทางใดเนะา,พยา,ยาเนะพี่น้องบูฮัวทางใดเอามาพี่น้องเนาะกะบบูฮัวผู้ใหญ่ทางไหนเนาะพี่น้องทางสะพานบุญทางใดฮะเนะกะ ทางจะเป็นทางใดนก็เขาก็ยินดีนะพี่น้องเนาะที่ว่า,าได้ซอยเดือดครอบครัวของเมตุเพิ่นพี่น้องเนาะที่เข้าไปอัปเดตหรือว่าสัมผัสทางเมตุเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเดือาขาดเดือนยังถือว่าถือว่าขาดเดือนยังถดดือว่าถ้าอยากมีาถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีหร,ด energy, ดรือดเอฟซีธานดอยากจะชมทบซอยเดือดกันถ้าว่าขาดเดือนยังก็ซอ,อ,อยได้พี่น้องเนาะเข้าไปหาทางเมตุเพิ่นเลยพี่น้นนองเนาะบ่หลายใหญ่ห่างพี่น้องเลยเนาะ อ่าแบบใดก็สวยการสวยนี่ก็ได้บุญคือกันพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องไปโอ้โหนี่เด้กพี่น้องเนาะมาบ้านนี่ก็ได้พอผู้สบายดีสบายดีสบายดีเฮียโดวันนี้เขาก็มาหาปมะตูเห็นเนาะแมนเคยมาหรือบ่เฮียยังมาเทื่อเล็กโอ,โอแพทมาสองเทือ่อละพี่น้องพู้ Ừ, hộp thò đấy thì nó bị nó ngõ, ừ, thứ ba à, thò mét à, quang quang mát mát nữa, nó à, à, anh em này, không quẳng này, không ăn mét này thì nó, thứ à, ba quẳng sống quăn thì nó người đó, mèn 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 mèn, mà bên thi đẹp loại thì nó về đây, để sàn sàn của mấy tủ phần cái đài thì nó à, này nó áo, nhìn lại thì nó người đó. นะมาพ mm hmm. mm hmm. mm hmm> ี่น้องมาสัมผัสทางด้านปมะตูเลยพี่น้องบันนี้ก็ได้เนาะพี่น้องเรื่องเรื่เาเป็นได้พี่น้องเนาะพี่น้องนี่ได้ทางปมะตูเป็นก็ได้เลยเนาะเอาสบายดีอีกรอบนะประตูเลยดีมี่ห่างเลยเช่นกันปมะตูปมะตูอย่างก้อนปรตูกองเลยประตูกองเนาะเลยออ่่าพีน้ประตูกองบ่หรือกองกองกองกกองใกล้ใช่ละของเนาะปมะตูกอง โอ้ผู้ทางนั้นจะไปไปแง่ให้มุดแดงบ่ถามพบกันก็บอกเองเนาะเพื่อนจะไหนมีตู้มารอบนี้ก็เห็นอันทอเห็นเฮเห็นชายมาเออเพื่อนมาชดมาช่วยนี่แล้วเลยความทุกความยากเพื่อนสิมาเฮ็ดอันห้องน้ำบ่เพื่อนสิมาเฮ็ดห้องน้ำอืผ่านดไม้ของเพื่อนเพื่อนเห็นเัย เพิ่นเขามาจะโดนบ่าเปตุโดนเติบโดนเติบแล้วอืเห็ดยังหายรูกแม่ก็ดีใจแล้วเลยโอ้ยเนาะทางไหนเป็นตุเพิ่นเอามาจักทางนั้นแลยเบาสีเบาสีอแม่กับบุญชักจะแม่นมาวสีบรนณาี่น้องเนาะแม่ก็บบุักแล้วเพิ่นมาช่วยในได้ก้ย เอาเน้อเออของแม่มีใจนะมีน้อมีใจจังวะจั๊กจักแม่ดีมุกมีใจแหละจนหัวใจเต้นนี่แล้วฉ่ำนี้ฉ่ำสังวล้วกนหัวใจโบเต็มหมดโอ้แม่บ่เคยเคยพันนวดชีที่เป็นวันนี้มีใจแหญ่ใหญ่เติมเติมแมตู้ดือนหลังนี้แม่ตู้อยู่กับใครเนาะอยู่นี่แล้วหาคนกับลูกผู้นั้นแม่ผู้นี้ ากันอยู่นี่บ่่่อยูนีแล้วหลังหน่อยนี่แล้วคนตกกระโจนนี่จะรังไงกับพี่ของหลานของหลานเออเพิ่นยังไปทำงานยังมาปุ๊กล้กันได้เหรออ้าวดินคนอะไรนั่นเงยน้องกันไหนเนาะปุ๊กไก่กันบ่ะปุ๊กไก่กันมันแคบหนูมีดินบ่มีดอนใจอลไรปุ๊กนาะหม่ว่าบุมีดินนะบ่ะเอ้บุมีแล้วเท่านี้แล้วตอนนี้แบ่งกันตอนนี้แล้วแบ่งกันลูกเต้า ลูกหลานเลี้ยงแต่ชํานีหนูอยู่น้ำกัดหายไปนะมันใช้กลับไปบ่ได้แล้วก็เป็นน้ำในเด้ใช่ไหมตูแล้วหรือบ่ทางน้ำทางในโดยคนทางให้แล้วแล้วจังว่าแม่ดีมุกดีใจนั่นเจาะไม่เลยบ่เจาะไม่โอ้เนูโดยใช่อยังกักแน่ดีมุกดีใจน้ำทางด้านประตูก็ได้โดยโดูดู ยังเตือนนี่แล้วฝนตกมือนั่นกันไฟน้ำตาให้ให้แล้วเฮือนน่ะมันหัวมันพิชังแล้วเรียบเวิร์ดใครแต่มันแดดมือเช่ามาเพราะได้พึ่งในมันอยู่มนนอนจะเป็นยามฝนเดือนเก้าเดือนสิบโอ้ยลำบากลำบากแหงเนาะมิตุเราเอานั่นมุงไว้เอาเพตั้งมุงไว้มันก็บรรู่แล้วแค่มันแหง ตัวว่ากรจนเสียงสั้นเน,นาะกแม่ใช่ไหมวันนี้จริงดดีใจเนาะมปตัวเนาะดีใจกับปานนี่เห็นเพผนมาสวยมาซอยก็ยยดีใจนี่มุกดีใจดีใจแน่วบรเคยหนึกว่าสิเป็นวัดนีน่มีแต่ตกต่ำแล้วคุดไปบุญน่ะนั่นลูกใหญ่ก็บใครแน่แนว่าได้ถูกทั้งด้านอันผู้ชายผู้ นำครอบครัวดบมีแล้วเลยบ่มีเลยม่มีแต่ม่นีนแล้วอืบข้าฟ้าปาตกัน้พวกคู่มบเนาะเอาไปพากันยูกันซนี้เนาะยูไปใช่แล้วเลาเมอิข้าวเนี่ยมัก็อมพัคคีเล็กเจวกระปูกอืผู้ชายหาเนาะโอ้โบ่มีผู้ชาย่า เป็นยังกบยังเขียดตัวบ่มีผู้ชายกับบ่ได้กินบ่ต้องไ้ทำแบง่้ยเนาะไัเงี้ยไรเงีายหนังสือและว่อนนะเงี้ยยูปอได้วมดละปอสองเงีเก่งยูอกละอ่านได้แล้วท่านได้เพียงแล้วชื่ออรกนชื่อย่งก็ลิโอลิโออายุจะปีลิโออบจือบจอนองดิโอนี่ได้สะอายุจะป ซิบอีอันนี้นองเนี่ยเศษมอนเ็ษฉมอนปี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 ปานีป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 อปีัีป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 นาีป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 ีิีปีปโปเปีปีปีกีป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 ีี้ใปีรถทีปีรีทีปีปีีปีปมาบึีงรถคันใหม่บ่ โอ้ยมันนั่นเงินเลยไม่ใช่ยูวัดยูวัดเอ้าขี่มาตะหงเฮียนแล้วก็ว่ายูห้างเนาะหงหลุดเพื่อนโอ้ไปเขี่ไปหงเฮียนมาแลวจอดเพ่อนเพื่อนหลุดเนี้ยพอเงินใกล้วัดเงินใกล้วัดอยู่้แต่ว่ามือเข้าหงเฮียนเราก็ลาไปเอาบ่ เป็นได้ให้น้องจะคันเลยเนาะแม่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 คุณยายใจบุญนะถู้น้องเนี่ยโตั้งใจเฮียนอยู่ไหมล่ะผมล่ะตั้งใจเฮียนเนาะนะเนาะน้องเดี๋ยวบ่ได้ซ้อนรถแต่เฮียนบ่จต่ละบุญบุทันได้ไปอันน่ะบ่ทันได้ไปซช่ไหเนาะถ้าว่าได้ให้น้องเพิ่นไปเฮียนก็ช่วยซีดีเนาะโอ้ยแห้งไงแห้งแล้วนี่ก็ยังหัวใจสนับสนุนในการเฮียนของเนาะกระยังโซแห้งแล้วเลยใช่ไหให้น้องมีกำลังใจเฮียน สู่ว่าซะเนาะน้องล่ะหลาได้ละเมื่อนี่ได้เงินหลายแบไรแบหลาไปโรงเรียนนี่เนาะเธอละช่องพันเธอละพันโอ้ันสองพันนี่บอโอ้ชื่อยังชื่อยังได้เน่บมักงล่ะพันหนึ่งนี่สองพันโบเม่นนั่นชองพันกีบเขาในแหละโบมนบาทปลายไปทักหอหนวดบอเหลียนนึกันเท่าไหร่เปียนเป็นสองเหรียญ โอ้โหคือกันพอแพดก็ได้เพราะว่าเงินนั้นมันกเกัน10บาทนะเท่ากับอันห้าหกพันนี่เนาะแม่นประมาณดําเหรียญดําเหรียญดําบาทนี่นึงนี่แล้วเนาะสองบาทนะแม่นแหละประมาณสองบาทสองบาทบาทห้าสิบนี่เฮาบ่มีเพราะว่าบ่ได้เบิ่งปากงูขนมก้อนหนึ่งก็กินโน้น้องเลพ่อป้าเข้ากับแม่ไปป้าขนุนน้ดแบ่ ท้องปีลเดิพอได้มาใกล้เลยวบ่แล้วแต่เฮียนจบมานอยากเป็นยังบ้างล่ะฮะเบื่อยากบวชโอ้เฮียนถวายญ่ขึ้นมาพคนจีบวชเนี่ยนี่เฮียนเน้องอเป็นยังคือว่าอยากบวชล่ะฟังในไอ้ถามฮะอยากบวชอยากบวชกินขนมชื่ออะไจ๊ะมีมือบวชพ่อจะยางบวชบวชได้มีใครนะโวเอง นี่ก็ยังอันนั่นอยู่หักมันยังน้อยดูดูดโอ้มาร้าไปวินบาทวินบาทให้แล้วโตบ่มีลนูเ้ยมันน่นกับได้ลงไปก็ไปไข่พอดิโอเลยจะไปในใจ่าไข่ใจบ่ก็ไม่ลงก็ึ้นเออจะไม่ลงไข่ใจมันจะนอกขนาดไหนนะแม่เว่านอกัดสู่เนาะคนขยัน ับบาูเช้ามาแล้วก็ลุกไปแล้วก็ช่วยงาแล้วก็ไปไปน้ำเพื่อนไป็ยังต้อไปน้ำเพื่อนเป็นตัวเลือกยาเมื่อใหม่เนี้ยนี่แต่มันนี่แล้วแต่ว่าบุคลิกหน้าตาดีเนาะเนี่ะเป็นคนขยันนี่สูุชีวิตเนาะพี่น้องเอ๋โอ้ยวางหันแห้งเต็กแล้วบมีเข่ากินเลยเดี๋ยวนี้ได้เป็นไปไหมในนี่ก็อยากเบิร์ดแล้วเด้เพื่อนเอามาให้ ทีมาหายไปเขามายไปทีไหนแต่เดือนหลังคนแล้วคนมาใหายสอบนึงคือตอนนี้นะคนกำลังงานเช็ดห้องน้ำห้ก่อนเนาะห้องน้ำห้ก่อนหลักกางตอนนี้อ่าทั้งทั้งงานทีมงานสายบุญเลาวก็ได้หลายอย่างพี่ต้องเลยเนาะกทั้งมีดินบล็อกข้าวทีอเห็ดินทรายแล้วก็แห้งพี่ต้องแล้วกาะท่อท่อพี่ต้องเลยเนาะแล้วก็แต่ก็เล็กเนาะ เล็กก็ได้แล้วมันก็ไม่ต้องเล็กก็ได้แล้วเนาะยังตะปูเนาะยังตะปูตะปูกับไม้หลังมือหลังคามันเนาะตะพัวช่วมมันตะพัวช่วมฝนมาพ่อเฝนมาเห็ดยังหายพ่อเฝนเอามาเนมาอย่านี้เนี่ยแม่จางซ่งจังซ่งอะไรเนี่ยยังอยู่น้ำฝนบ่ด้วยอยู่น้ำฝนแล้วแม่บุจักเตียงเลยเอ้ยยันว่าเพฝนเราโอ้ยแม่ฉัไปเห็นเงินชำนันนะมั ย่านแม่ชะเดือดยูลูกเอ้ยบ่เคยเห็นบ่แม่บ่เคยจักเือลูกเอ้ยแต่แม่เกิดเป็นตัวคนเคยเห็นชุดเขาได้สเปกว่างห้าสิบห้าสิบวัฒนันแค่หนึ่งกับโมเคยเห็นโมแม่ไม่ตู้วปนี่ตูวบ่จ้ะอ้าวเออท่านใบห้าสิบสองใบนะแม่หุ่นจักห้าสิบสองใบเป็นใคร เ้นหนึ่งเห็นแล้เห็นเลยนูปมีแล้วลงไปเห็ดในวัดพุทธีโอมยอไงยังจั๊กมุจักแล้วแม่แเชิญห่อสิฝนว่าว่ะตัวนี้ล้านตัวนั่นก็ล้านจักพิชังเป็นล้านเลยสองสามล้านนี่ยนุ่กเเห็นในจับได้บเนาอไม่ตัวเนาะอาพี่น้องเลยยังเงินอยู่มุกฝวนภูมิกเลยฮะภูมินี่ หาชิปกับคะแนนเขาได้จับเมื่อไรจะดื้อหร้อบอกจับเมื่อนำได้เอาเมื่อนเรื่องงัวเนี่ยบมมีผู้ใหญ่พคนซอยเดี๋ยวในเมตโตหาเงินแดง้องมาสชวหลานโอ้ยใหญหมดแรงได้เถอดชิปเถอดชาวพอได้มาเลี้ยงหลานยังได้ราคาเนี่ยยังได้ข้อเข้ากินแน่แล้วมือข้อได้ก็กินแล้วมือข้อพ่ได้แล้วก็แล้วอยู่ไป ทั้งทั้งบ้านนี่เพิ่นกัได้สรอยได้อย่างนี้ได้ยืนว่ายันว่าฝุ่นกัแบบเออแค่ในอันในวัดพิ่นอยู่ในวัดนี่ยืนแล้วบ่ได้ะมาดบ่นอนนะกับฝุ่นให้แล้วในวัดในว่าเพิ่นกัอันนั้นอยู่เนาะเพิ่นยืนเรื่อยยู่ทในวัดเพิ่นเบิ่งเห็นอยู่เนาะกายว่าเพิ่นเห็นเนเพิ่นเห็นเฮาดังพื้นดังไผยงามกลางคืนมันหนาวนะฝุ่นร้ายอยู่เลยชัดต เพิ่งพาห่มเพิ่งนะฮะไมว่าหนาวเลยนอนบ่ได้ต้องลุกมาหลังไฟสิกลางไฟใช่กลางเฮือนเลยโอ้ชูร้านพิงอ๋อโดยพาห่มเด้เห็ดได้สนุกโมเมเห็ดอ่ไรจำเป็นเนาะไม่ตัวจำเป็นเลยโอ้แค่นยำพ้นตกกระอยู่วบ่ได้นอนจักคนบ่ได้นอนเลยนอนแต่เด็กน้อยนี่แหละวแ่นมันนั่นไรกะมาแนวมาขังเอา เพราะเบิ่งสภาพเพื่อนเจ้าก็มีปวกมีอย่างมันกัดเบิ้ลเลยเนาะมันกินเนาะไม่กินทางเตงเตชิได้เป็นลายปีแล้วเนาะมันว่าเข้าชามชิบเลยวะโอ้ทว่าเฮ็ดไม่กับเป็นเฮ็ดหลังไม่อะไงอย่างก็ใส่งบไปโบราณปานในดอกเนาะทว่ายกไม่กันนะเลยเช้าเฮ็ดยังเช้ามันก็ปวกกัดเบิ้ลเลยแม่จังเราโอ้ย ค <c oughs> ือในใด้กูในชีร่วลร่วมคิดินแล้วแต่ละมื้อนะโดยวัวพันว่าชิเป็นวันนี้วัวได้ชำนี้นี่ก็ะชา้าถูกจังละใหบ้บุญคขำบุญชูค้คนให้อยู่ดีมีแหงโดยโดยท<ด>ักชำไรล่ะคือการทุ่มเจ้าก็คือการเมื่อไงมีผู้ใหญ่เมตตาและนอินดูทั้งบงลัลาน้ำนอกล่ะอะไรก็ได้เราคิดบัลากแต่งเย็นได้นอแล้วก็ อยางนด้ยังบอกต่ะนถีไปรงเยนนี่อย่างน้เนาะยากได้เนาะเย็นอยู่หกกวสองแม่ทังงานอันนี้จเป็นลูกสาวปะลูกสาวเาะผูไปเ็นมือแดงกันนี่แกแม่แม่ปะเลยมีแต่ผูแดงว่ามีแต่ผูยิงหมอยู่มีแต่ผูยิงนี่แล้วผูยิงสามคนเนา ไอ้น้องกันวะแต่ละเออคุณโอ้ยมัายังอันน่ะมายังไม่จบมัายังกับไฟแตกกับไฟแตกอกตากแดดอ๋อตกใจมัาตกพี่น้องคุณสั่งสั่งตากแดดแทนมันเอาไว้ไดใช้ไอันนี้ตากแดดไฟมาแล้วมันนะมันห่อนแหงกับไฟแตกไฟจ่อแล้วจะลุกจะตั้งเลยเนาะขี้ด่วนเขายิงเลยเนาะนี่ตกใจมากเขาโอ้ยจนใจหาย

แกงยองไงดองปนแกงยังไงดองเลยเอาทงทีมงานเราผมรรกันช่วยร้องันาะเลยช่วยคนไปก่อนเอาไว้ชื่อเนีนเอาแล้เลยนับลูกวะนับเปล่เนว่านะใบเนี่ยสาใาอ่อนับใบเ่ะ Hoa trời vừa long vọng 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 คนบเนี่ยนหลายเฮียนเก่งะสละแมนเพราะว่าเพิ่นตั้งใจเด้ตั้งใจเฮียนเพราะว่ากรัวกบหนงมาบนี้ไปน้ำยาโงยาชาก็ได้คนไปบากคนเดียวอยานว่าเก็บไว้บอฮึเนนอนเลยวะเอาโอเคไปตู้กันแล้วพะานได้เบิ้งขอเบิ้งนี่น้นี้ยเาะเลาสดีสยโอสบายดดีสยดีโอ้สดีโอ้สดีโสาดสยดีสยดีสบายดีอสบายดอดีอย้าดี้ยดีดีอ้ดีไม้แอ้สบยสด้ด้ก็ได้เนาะ ผู้เจ้าผู้ผู้เต้นผู้เล่นก็ให้ยู่ดีมีแห้งเลยความเก็บมาได้ความไข่บรานี้คนใคือกันแล้วคุณคุณก็ให้ยูดีมีแห้งคนใหญ่มาซอยเหลือเนาะไม่ต้องเออโดยคนเพิ่นกะคุ้มคุ้มคองเพิ่นแถนเนาะโดยมีแงลำเบลอยมีแห้งโดยฟาดมานมวยเวียดได้คนใหญ่เอ้ย ที่เจ้าก็ได้ผู้ไปผู้มาก็ให้ยูดิเลยพูให้พานมันพูให้ใกล้ได้เลยสาธุเนาะอ้าวโอเคพี่น้องนี่เด้น้องเพิ่นสิพาไปน้องดิโอพี่น้องเนาะอ่าน้องดิโอคุณโอ้อันนี้บลอกล่ะที่ว่าไหลไหมเจ้ะะนอ่านี่เด้พี่น้องเนาะไหลน้อง มมแมนตอนแต่ก้อนนี้อันนั้นไหนบ่าบอสพากาจานนี้อันนั้นไปแล้วเพิ่นมาซอยตอกยังไม่ให้จนอันนั้นดีพี่น้องเนาะ<อ>คุณได้พุดนี่<อ>น้องเดียวโ,<อ>โอ้พุดน้อยมันยังสิล้มอันนี้เนาะบัวน้อยเด้เพิ่นวัดแท็กแขกแน่ละโอ้บวับวมลมบัวลมลมเฮียสี่ ยังตื่นอยู่ได้หน่เนาะตื่นอยู่ตื่นอยู่ต้องคุณลงไปอ,อีกจักหน่อยตั้งบมลมเฮ้ยตับงลมต้องได้เคลือ่อนออกข้างข้างอ่าอย่าไปใกล้อะไรอย่าไปใกล้โต๊ะกันเข้ามาเขมาเขมาเออพี่น้องเนาะในเดย์พี่น,อนอ้ไไนองเป็นบล็อกเป็นเสาของน้ำพี่น้องเนาะ แน่นจะไหนก็ด mm ีมกดีใจน้่มเป็นเฮเป็นทรายพี่น <Switzerland> <wh anes c ở etzen> mm ้องมาแล้วเนาะยังแต่ปูนยังแต่ไม้ยังแต่หลังคงหลังคาเขาสรงกขาสร้างอะไรพี่น้องจะชิยังก็ได้เนาะพี่น้องเอ๊พี่น้องเอยถ้าว่าผู้รักผู้ใหญ่ท่านใดที่ว่าอยากจะซอยเดือทางครอบครัวของอ่าน้องพีโอพี่น้องเนาะติดต่อมาหาพ่อแฝดได้พี่น้องเนาะพ่อแฝดก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้เนาะพ่อแพี่น้องเอยจังไล็ก็ได้ อ่าต้องขอบุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องเอฟซีแลหลายาที่เข้ามาติดตามเราสมคลิปอน้องแฟหน่อยแต่ต้นจนจบและหายลังใจเลยตลอดมาพี่น้องเนาออะขอ,อะลากนพีน้องคลิปนี้ขอจบไปก่อนพี่น้องเนาะกอะพบกันในคลิปหน้าพี่น้องก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี